ค่อยไป
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ติดตามทางช่อง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ
ว้าเขียวเหนื่อย
วันนี้ก็พาเพื่อนมาชม ว่านกันที่เราจะส่งไปให้เพื่อนกัน นี่ก็ขมิ้นดำ
อยากเหนื่อย
ที่เราส่งไปให้เพื่อน ส่งทั่วประเทศนะครับ เพื่อนที่สั่งว่านกันเข้ามา นี่ก็เถาวัลย์หลง แต่ วันนี้ก็มีเพื่อนที่สั่งผงว่านกันด้วยแล้วก็ส่งผงว่านให้เพื่อนกัน เพื่อนสั่งพิเศษมาชุดนี้เราก็ ทำเฉพาะนะครับ นี่ผงว่านพระตบะผงไฟดำ ผงพระยากาศัก เสือสามทุ่ง นี่ครับ ว่านมหาจักรพรรดิ พระยาว่าน ว่านต่างๆที่เรามีถอนมุกกษัก ขมิ้นดำขมิ้นขาว เกราะเพชรไพฑูรย์ไพลเหลืองไพลดำ นี่คือผง ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันแล้วก็ผง มวลสารเก่าต่างๆที่เรามี อย่างเช่น เหล็กไหลทองปลาไหลก็บรรจุให้เพื่อนไป1 เม็ด หินเหล็กน้ำพี เหล็กน้ำพีที่ป้องกันอาถรรพ์ เม็ดที่ เราคัดขึ้นมาก็ติดแม่เหล็กทุกเม็ดนะครับ เพชรหน้าทั่งหรือว่าเหล็กไหลสายคว้า ที่เราส่วนบรรจุให้เพื่อนกันไป ก็เป็นกะลาตาเดียว ที่เราตัดทำมวลสาร บรรจุให้เพื่อนเป็นเม็ด แล้วก็เป็นมวลสารผสม ผงเพชรหน้าทั่งเหล็กไหลสายคว้า ผงหึนยวงหรือว่าเหล็กไหลชีปากขาว มวลสารพิเศษต่างๆผงนี้ก็ เป็นผงพิเศษมวลสารพิเศษ ที่ใช้ผสมหลวงพ่อพัวเมื่อปีพ.ศ. 2506 ปัจจุบันนี้ก็ทาง วัดเขาราหูก็ยังใช้กันอยู่ เป็นส่วนผสมพระ ผงเก่าๆที่เราบรรจุไว้ เป็นพระธาตุเม็ดพระธาตุ เม็ดพระธาตุ ก็บรรจุให้เพื่อนอย่างละเม็ดอย่างละเม็ด นี่นะครับเพื่อนที่สั่งพิเศษกันเข้ามาเราก็ส่ง ให้เพื่อนกันเหมือนกันแล้วก็ทำพิเศษให้เพื่อนนะครับ ทำ มวลสารพิเศษ ผงงาช้างกำจัด ผงเขี้ยวเสือโป่งคว้า ผง แก่นมะขาม กรามช้าง ที่เรา ทำผงนะครับ นี่ทำมวลสาร น้ำมัน เมตตามหานิยม ที่ บรรจุ ส่วนด้านบนก็ที่ ออกสีทองก็เป็น เหล็กไหลท้องปลาไหลแล้วก็ผงสีขาวก็เป็นผงงายางบรรจุ มีดินกากยายักษ์ เป็นผง เหล็กไหลน้ำเหล็กไหลเพลิง เราก็บรรจุให้เพื่อนกัน ทุกอย่างที่เรามีที่เป็นของพุทธคุณ เราก็ส่งให้เพื่อนกันทั่วประเทศ ว่านแล้วก็เป็นมวลสาร ผงว่าน ว่านต่างๆ ที่ ท่าน สั่งกันเข้ามาทางโทรศัพท์ตัวนี้ก็เป็นขาจืดที่ ใช้รากของมันเราก็ส่งให้เพื่อนไปวันนี้ก็รอรับได้นะครับ ว่าน พระตบะ ว่านรางจืดเถาขมิ้นดำ นางคำพระยาว่าน ว่านมะอาอุ ว่านพระยากาศักว่านเสือตามทุ่งว่านถอนมุกกษัก ว่านคุ้มต่างๆที่เพื่อนสั่งกันมาเข้ามาเราก็ส่งให้เพื่อนกันก็รอรับกันได้นะครับวันนี้เพื่อนที่สนใจว่านก็ ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ มาที่เราได้เรามีว่านส่งให้ท่านทั่วประเทศเบอร์ก็ 086 278 5391 สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับก็เป็นช่องใหม่ ช่องเก่าตัวศัพท์ของเราก็เสียเราก็เปลี่ยนช่องติดตามใหม่กันด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ จบกันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ